ในพระล่วงดังเดิมอยู่ไหนอะครับพระล่วง
ฉันพอคนบางพราวแม้เป็นคนสุราษฎร์ พาโยมมาเที่ยวดูกระเช้าผีมดหรือว่าได้ดู ตอง ไอ้นั่นเป็นบวบอากาศ รักษาโรคน้ำเหลืองเสีย ต้องขึ้นไปอย่าหักกิ่งไม้นะเพราะต้นบูนยางมันเข้าตา อ๋อไอ้ต้นยางตาตุ่ม นะ ตองนี้แชมป์เกาะสมุยเพิ่งได้รับโล่มาขึ้นต้นไม้ดีเด่น โน่นอยู่บนต้นไม้โยมบอกได้ดู ป่าโกงกลาง ที่ตรงนี้ตำบลอะไรท่านกำนัน
โดนปากแพรก
ตำบลปากแพรก อำเภอสวีท่านกำนันชื่อจริงชื่อ
ธนัทผุดเพชรแก้ว
ธนัทผุดเพชรแก้ว
ธนัท
ได้พื้นที่ควบคุมของท่านกำนัน ท่านได้พามาหายาสมุนไพร นี่ดูหุ่นนายพรานเก่า โน่ตองขึ้นมาแล้ว อยู่บนปลายไม้โยมนู่นหัวร้อยรูหรือกระชาพิมัด ต้องพยายามแกะให้ดีนะอย่าไปมองรังมัน
นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละเอาเดี๋ยวรับ เดี๋ยวโยมนำ เอาเดี๋ยวโยนมาฝั่งนี้ เดี๋ยว เอาโยนมา
เอาเดี๋ยวตัดทางจ้าก่อนว่าเดี๋ยวมันเกี่ยวกับทางจ้า
โยน เอาโยนมาโยนมาเดี๋ยวเอารับ นี่หนึ่งหัวระวังมดได้มาแล้วหนึ่งหัว
เกกาอยู่
มดเดี๋ยวตองนี่ ได้มาแล้วหนึ่งหัวกระเช้าผีมดหรือ เนี่ยหัวร้อยรูโยมเห็นไหมของจริง เดี๋ยวนะตองอย่าเพิ่งโยนมาก่อนเขากำลังลุ้นอยู่ สมพรเดี๋ยวค่อยถ่ายนะสมพรเก็บก่อน
นั่นแหละ
ยังอีกตองอันมาตะกี้กิ่งมาตะกี้ตองยังอีก ระวังระวังพลิกซ้ายพลิกขวา ผลักไปข้างหน้า ดึงมาข้างหลัง เอา
เอาโยนมาเลย
หลับตาโยมดำ อย่าลืมตา โยนมาเอาโยนมา โอเค หัวที่สอง ใครอยู่ใกล้สวีก็มานะโยมนะ นี่
ผม157แล้ว
ทำหัวแล้วนุ่น เป็นสมุนไพรที่หายาก
เอาปล่อยมา
แต่ถ้าหายากคงหาไม่ได้โยมดำเป็นผู้รับ สมพรเป็นผู้ถ่ายท่านกำนันยืนคุม
นี่ทีเราซ้ำมาพอล่วง
ระวัง
ทีเราซ้ำ
เป็น ที่นท3เป็นป่ามีสิทธิ์เรียบร้อยได้รับอนุญาตจากท่านกำนันมา ผู้นำทางขอบคุณเป็นอย่างสูงนะพาไปทำยาชาวบ้าน ตองค่อยๆ
หัวใหญ่ยันสองหัว
เข็ดคอแล้วไหมตอง นั่นแหละใต้มือตอง นั่นแหละหัวใหญ่เลย
หัวมันเพ้
สองหัวมันอยู่ใกล้ๆกัน
ใจเย็นๆนะตองนะ เรากำลังลุ้นอยู่ โน่นโยมหัวใหญ่อยู่ข้างบนนู่นไม่ใช่หัวคนนะ กระเช้าผีมดหรือหัวไร้รูยอดยารักษามะเร็งอันลือชื่อ
ไม่เป็นลูก
เอาได้เอาโยนมาระวังระวังเดี๋ยว
กดเข้าตาอยู่
เห็นไหมเห็นไหม
ตอนนี้เซเว่นเลย
โยมดำออกโยมดำออก
มา เซเว่นเลยนู่น
เอา
นั่นรถคันมาเรียกโฟวินไหมอะ
โยนระวังมือโอเคหัวใหญ่มากเลยโชว์
เอาโจ
นี่ หันมาทางนี้นี่หัวใหญ่มากเลยโยมกระเช้าพี่มดหัวได้รูโอเควางมดเยอะ
เอา
เอา
โยมา
โอ้ ยัง
ยัง
ขึ้นไปอีกนู่นแน่นู่น
นู่น กิ่งข้างบนนู่น ได้ไหม ข้างบนอีกหนึ่งอีกหัว อยู่กิ่งข้างบน
วันนี้เป็นทั้งหมดกี่ร้อยไร่ท่านกำนัน
ตอนนี้70 ไร่ครับ
70 ไร่ โอ้โห
ที่เราสามของแม่
นอกจากสามของแม่ท่านกำนันท่านกำนันเป็นกำนันมากี่ปีแล้ววะ นี่เขาไลฟ์สดดูแลทั่วโลกเลยท่านกำนัน
ทั้งผู้ใหญ่บ้านและทั้งกำนันก็24 ปี
24 ปีโอ้โยมต้องเงยคอดูนะอาตมาแคดคอแล้ว ต้องปูสาถ่ายทำงานนี้นู่น อยู่บนป่าเลยนู่น ให้ดูโดยภาพรวมก่อนในป่าชายเลน ป่าโกป่าพลุ
ป่าพรุที่นอสาม
ป่าพลุที่นส3เต็มหมด
นี่ก็บุกรุกป่า
นี่คือเป็น
ทำยาช่วยชาวบ้าน
ท่านกำนันได้พาแนะนำเป็นสวนของกำนันที่แม่ของตกทอดเป็นสมบัติตกทอดมาหลายชั่วคนแล้ว
เดี๋ยวป่าไม้ มันใกล้เอาหลังจะได้
อ๋อ ทำดีๆไม่เป็นไรทำสิ่งที่ดี โอเคโยมได้เห็นแล้วนะหัวได้รู้ แคดคอแล้ว ขึ้นมาข้างบนยังอีกนู่น
ข้างบนยังมีเยอะ
มีอีก เป็น10นู่น ตัวนี้แชมป์เกาะสมุยโยมไว้นู่นอยู่ข้างบนนู่นเพิ่งได้โล่มาครั้งล่าสุด ขึ้นไปแล้วก็รู้ถึงคน <laughs>
อย่าเอามีด เจาะนะไม่ได้ เรื่องเข้าตาทีเดียวแหละ
เอา ปล่อยมาเลยปล่อยมาเลยตรงๆเลย
โยนมา
แสบร้อนไอ้นี่ไง
โอเค
ยาถ่ายที่ดีที่สุด
ได้มาแล้ว ฮะ
ยา
นู่นเงยดูเต็มหมดนั่น
ถ่ายบำรุงโรคที่ดีที่สุดนะ
ข้างบนนั่น
จ่ายดู
โอ้ไม่ได้
มี
พยาธิออก
นี่หัวนี่ไงนะ
ยัง
มาแล้ว
นั่นแหละ
มี
ต้องตัดหมายลุงนั้น
มันรุนแรงไง
มาเจอเอาตัวนี้ไม่สู้มัด
หมดแล้วหมดแล้ว โอ้ไม่ไหว นอน
ให้ดูก่อนนี่4 5 6 7ได้มา7หัวนี่โยม7หัวนี่ โอ้โห นี่
นี่วันนี้ไง
ข้างในเป็นที่อยู่ของรังมัดรี พอหั่นตากแดดก็จะเป็นสีแดงข้างในหัวมีเป็นร้อยๆเลย นี่ นี่ เขาเรียกกระชาผิวมดหรือหัวไรรู รักษาน้ำเหลืองมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นยาฟอกเลือดอย่างดี
นี่พอล่วงแกรู้แล้วว่ามีนะจะมา
โอเค
ก็บอกมีบ้างก็
ไม่ใช่ผมเห็นมันตัวผมนี่
เยอะแยะหมดเลยนี่สมุนไพรหิรัญยิกาไม่ใช่กา จุกโรหินีโยมนี่จุกโรหินีเยอะแยะหมดเลยนะวันนี้พามา วันนี้วันธรรมสวนะเราพามาเสร็จภารกิจที่วัด ช่วงเช้าก็มหายาสมุนไพร ที่ ตำบลนาสักอ้อนาโพ อำเภอสวีแค่นี้ก่อนแฟนตัวยงติดตาม เดี๋ยวมีเทคสองปราบพลุ ตำบลปากแพรกแก้ข่าวตำบลปากแพรก ฮะเอา